ง่วงนอน
ไปโรงเรียน
เอาเต้นเต้นลูกเต้นเร็วเร็ว เอาเต้นแล้วเมื่อกี้เต้นอยู่
ใจดีทุกคนได้ฝึกฝน
เต้นครับเต้นเต้นเร็วเร็วเออ เออ
นอนคว่ำนอนหงาย
เอาเต้น
นอนท่าไหน
เออเอา
ก็สบาย
เต้นเขาดูตัวอย่าง เอาเต้นเต้นเต้น
จันทร์ถึงวัน
อภัสลุกขึ้นเต้นเร็ว
ก็สนุก
เหยียบมือกัน
เออ
โอ้ยเต้นเรื่องแลนลิ้นเปรี้ยวแล้วน่ะ
เสาร์อาทิตย์แสนสั้น
ระวังระวังดีๆมันจะเวียนหัว
ก็อยู่มาเล่นกับครอบครัว
เอาเต้น
พี่น้องตายาย
น้ำเพชรร้องดังๆกับเขาเลย
เออ
เที่ยวสบายกับคนรวมตัว
ร้องดังๆกับเขาเลยน้ำเพชรน่ะ
บ้านมาปวดหัวรู้สึกตัว
ลุกขึ้นลุกขึ้นครับ
พรุ่งนี้วันจันทร์
เอาเต้น เอา
วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้ว
เออ
โอ้โห
เอา
หาเต้นสวยๆหน่อย น้ำพัดเต้นสวยๆหน่อย
มือหัวถูกหัวน้องนะ
มารับเพื่อนกลับบ้านไป
โอ้โห
เอาบาด
ลุกขึ้น
ไปกินหมูกระทะ
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้วลูกเออ เออเอาเจ็บ อดทนเออ เอาเอา
โอ้ย อ่ะเต้นสวยๆเต้นหล่อๆหน่อยเร็ว
เต้นสวยๆลูก โอ้โห โอ้โหคุกเข่าทำไมครับ
ถ่ายเป็นน้ำเพชร
โอ้โห เอาถ่ายน้ำเพชรไป
ลุกขึ้นนะพัดลุกขึ้น ลุกขึ้นเดี๋ยวพี่
อาพัดลุกขึ้นเร็ว
เหยียบมือเอา
เร็ว
ได้ฝึกฝนได้นอนเว้นสบาย นอนตะแคงนอนคว่ำนอนหงายจะนอนท่าไหน
โอ้โห
ก็สบายตัว
โอ้โห เอา ลุกขึ้น
เต้นงามๆ
วันศุกร์ ก็สนุกมาเรียนทุกวัน
นภัสลุกขึ้นครับ
เสาร์อาทิตย์แสนสั้น
ลุกขึ้น
ก็อยู่บ้านเล่นกับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องตายายเที่ยวสบายพักผ่อน
โอ้โห เอา
บ้านมาปวดหัว รู้สึกตัว
เอา
พรุ่งนี้วันจันทร์
เอาวันจันทร์
วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้วอังคารได้เรียนกันแล้ววันพุธใส่ชุดพละแล้วได้ออกกำลังกายวันพฤหัสสวดมนต์แล้ว
ทวน
ศุกร์จะได้หยุดกันแล้ว
ทวนโอ้โห
มารับเพื่อนกลับบ้านไป
โอ้โห
ไปกินหมูกระทะ
ท้าหัว
วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้วอังคารได้เรียนกันแล้ว
อ่ะ โอ้โหมาเอาดีตอนจบ
ได้ออกกำลังกาย
เอ้า พูดนะ โอ้ ไปกินหมูกระทะ โอ้โห